กระทรวงกลาโหมสหรัฐเบรกคำขอปลดประจำการ F ยี่สิบสอง Raptor ของกองทัพอากาศที่มีความต้องการปลดประจำการเครื่องบินรบรุ่นเก่าใช้งานมานานอย่าง A สิบ F สิบห้า และ F ยี่สิบสอง ปัจจุบันกองทัพอากาศสหรัฐมีเครื่องบินที่ใช้งานหลักๆคือ F สิบห้า F สิบหก F ยี่สิบสอง และ F สามสิบห้า จำนวนรวมๆกันประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย ลำ ซึ่งเป็นจำนวนที่สูงกว่าจำนวนขั้นต่ำที่กำหนดไว้ว่าจะต้องมี หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบห้า ลำ จึงต้องการปลดประจำการเครื่องบินรบที่มีอายุมากเพื่อประหยัดงบประมาณในการดูแลรักษาเครื่องบินรบเหล่านี้ลง โดยในปี สองพันยี่สิบสี่ ที่จะถึงนี้กองทัพอากาศสหรัฐต้องการที่จะปลดประจำการ A สิบ Thunderbolt จำนวน สี่สิบสอง ลำ และจะทำให้มี A สิบ เหลือประจำการอีก สองร้อยสิบแปด ลำ ส่วน F สิบห้า ซี ดี จะขอปลดประจำการจำนวน ห้าสิบเจ็ด ลำ เหลือที่ยังประจำการอีก เก้าสิบสอง ลำ ล่าสุดกระทรวงกลาโหมสหรัฐเตรียมที่จะอนุมัติตามคำขอของกองทัพอากาศที่ต้องการปลดประจำการ F สิบห้า และ A สิบ แต่จะยังไม่อนุมัติการปลดประจำการ F ยี่สิบสอง ภายในปี สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งครั้งนี้เป็นการขอปลดประจำการ F ยี่สิบสอง เป็นครั้งที่สองในระยะเวลา สอง ปี ผลคือไม่อนุมัติทั้งสองครั้ง อาจเป็นเพราะปัญหาสงคราม ความขัดแย้งในหลายพื้นที่ของโลก จึงจำเป็นต้องคงกำลังรบของเครื่องบินรบยุคที่ ห้า เอาไว้ก่อน จนกว่าโครงการ เอ็น แกต ที่มุ่งพัฒนาเครื่องบินรบยุคที่ หก ให้มีความคืบหน้าชัดเจน โดยเครื่องบินรบยุคที่ หก ของโครงการ เอ็น แกต หนึ่ง ลำ จะทำงานร่วมกับเครื่องบินรบร่วมไร้คนขับจากโครงการ ซี ซี เอ จำนวน สอง ลำ หรือในอัตราส่วน หนึ่งต่อสอง ประกอบเป็น หนึ่ง ทีม ความต้องการของโครงการนี้อยู่ที่ สองร้อย ทีม และจะเข้าประจำการได้ในปี สองพันสามสิบ ในส่วนของเครื่องบินโจมตีแบบ A สิบ Thunderbolt ทางกระทรวงกลาโหมสหรัฐมองว่าจะไม่ได้ไปต่อ เพราะไม่เหมาะสมสำหรับสงครามในอนาคต การปลดประจำการขึ้นอยู่กับกำลังผลิตเข้าประจำการของ F สามสิบห้า เอ ที่จะเข้ามารับบทบาทหน้าที่นี้แทนในอนาคต ส่วน F ยี่สิบสอง Raptor นั้นกองทัพอากาศสหรัฐระบุว่าเป็น F ยี่สิบสอง บล็อก ยี่สิบ จำนวน สามสิบสอง ลำ ที่ส่วนใหญ่ถูกใช้เป็นเครื่องบินฝึกให้กับนักบิน มีค่าใช้จ่ายในการปฏิบัติงานสูง หากจะทำการปรับปรุงให้มีสภาพพร้อมรบก็จะต้องใช้งบประมาณสูงถึง หนึ่งพันแปดร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ กองทัพอากาศสหรัฐอาจมองข้ามไปที่การนำงบประมาณที่ต้องใช้สำหรับ F ยี่สิบสอง จำนวน สามสิบสอง ลำนี้ ไปโปะในโครงการเครื่องบินรบยุคที่ หก ของ เอ็น แกต ที่มีความคุ้มค่ามากกว่าสำหรับอนาคต